ให้ต้องทำอะเรารู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น
อยาก
อืม
อยากไปอยู่ในโลงแก้ว คือเราก็ไม่ได้มองว่า เอ้ย เราทำไมถึงเราอยากอยู่ ถ้าในเชิงของศิลปะ ในเชิงของงานละครอะไรเงี้ย นุ่นก็รู้สึกว่า เออ ถ้าเราได้ไปอยู่ตรงนั้น แล้วคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เหมือน ถ้าเรียกได้ว่าเป็นวรรณกรรมเรื่องหนึ่งที่ เอ่อ มีชื่อเสียง แล้วก็มีคุณค่าทางด้าน ทางด้านของเนื้อหาด้วยอะไรเงี้ยนะคะ นุ่นก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสนุ่นก็อยากได้รับบทนี้ค่ะ เพราะเราก็เชื่อว่าคือสำหรับนุ่นแล้วการนอนอยู่ในโรง โลงศพ โลงแก้วอะไรเงี้ย ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเราถือ
ไม่ดีเลย
อ่ะ
ไม่เรื่องไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
เพราะทุกอย่างมันคือการแสดง แล้วก็นุ่นก็เคยนอนอยู่ในโรงตอนพิศวาสมาแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าติดอะไรกับเรื่องนี้ค่ะ
แล้ว
อ่ะ
เป็นดาราสาวนางเอกลูกแก้วเหรอคะ
แล้วเป็นยังไง
ลงเลยจ้ะเออ
แล้วแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างคุณพอพอได้ตอนที่ถ่ายถ่ายจริง
ตอนตอนถ่ายจริงๆอากาศน้อย เพราะว่าไม่มีอากาศ
ๆอืม
ไม่มีการเจาะรู เป็นเหมือนโรงจริงๆเลยใช่ค่ะ
อืม หรอ
ก็สักพักหนึ่งก็เลยบอกว่าร้อนมากๆเลยค่ะ ไม่ ไม่หายใจไม่ค่อยได้ ก็เลยขอพัดลมเล็กๆเข้ามาเป่าๆอะไรอย่าง
อ่า
จริงๆแต่มันแตกต่างระหว่างโรงธรรมดากับโรงแก้วไหมครับที่เราเคยนอนมา
เงี้ยค่ะ เอ่อ โลงแก้วเวลาลืมตาก็ยังเห็นคนอื่นบ้าง ยังมีเพื่อน แต่ถ้าโลงปกติ ตอนพิศวาสก็จะไม่ได้เห็นใครก็แค่แสดงไปแล้วก็ลุกจากโลงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเราอยู่ตรงนี้นาน แต่สิ่งที่ยากคือต้องอยู่นิ่งๆให้นานที่สุด
อืม
แล้วก็ในเรื่องของลมหายใจอะไรเงี้ย ต้องแบบเหมือนนอนสมาธิอะค่ะเพื่อให้ตัวเองแบบเบาที่สุด
อืม
แล้วก็เวลาถ่ายทำมันจะได้รู้สึกเหมือน เหมือนคนที่ไม่ ไม่มีลมหายใจจริงๆอะไรเงี้
ขนลุก
จริงๆ
ยค่ะ
ขนลุกไหมคะ
เวลานอนมีเคสไหมครับมีเคสมีท่องอะไรไหมหรือว่ายังไง
ไม่มีเลย ไม่มีเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบซีนยาวๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคิวให้แบบหายใจได้ อันนี้หยุดหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใช้สมาธิในเรื่องหายใจมากกว่า
ก็คือต้องกั้นหายใจด้วย
ใช่ค่ะ ต้องกั้นหายใจ
อืมพี่นุ่นขอย้อนกลับไปกระบวนการการทำหุ่นขี้ผึ้งอ่ะเราต้องให้รูปเขาไปยังไงเพื่อให้ความเหมือนที่สุด
เป็นการหล่อค่ะ เป็นการหล่อ แต่ว่ามันก็ยากนิดนึง เพราะว่าตัวจริงสวยกว่า
เอ้ย
อันนี้ก็ไม่เถียง
อ๋อ พูดเล่น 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 ไม่ค่ะ ก็เป็นการหล่อค่ะ หล่อทั้ง ทั้งนี้ แล้วก็ทั้งแขน ทั้งขาอะไรเงี้ยค่ะ
คือเรานอนให้เขาหล่อเหรอ
เป็นนั่งค่ะ เป็นนั่งอะไรเงี้ยค่ะ
ใช้ใช้เวลาเยอะไหมคะกว่าจะได้สิ่งนี้มา
นานนะคะ นาน นาน นานอยู่ค่ะ
แล้วเราหุ่นเสร็จแล้วเอาไปไหนแล้วเอา
ก็อาจจะต้องมีโอกาสให้ ให้เอาไปโชว์ในแต่ละหลายๆที่อะไรเงี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อ่ะแล้วพอมาเป็นอย่างเงี้ยพี่นุ่นได้ไปมองไหมครับว่าตรงไหนมันเหมือนเราที่สุด
ตรงไหนอะ ชุดสุดเหมือนเลย
<laughs> สุดสุดหรอ
ชุด ชุดเหมือน ชุดเหมือน เอาจริงๆ โดยรวมแล้วก็คือเหมือนค่ะ แล้วก็หลายคนที่เวลาได้เห็นนะคะ แล้วก็ส่งรูปมาเนี่ย นุ่นก็มีหลอนอยู่เหมือนกันนะอืม
อืม อันนี้ก็คือคงคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นอมตะ
เป็นอมตะ
อ๋ออ๋อ
เออ
และนั่นที่เป็นแบบความฝันอย่างหนึ่งกับการที่เรามีแบบหุ่นขี้ผึ้งอะไรแบบนี้ที่แบบจำลองเราอีกคนหนึ่งออกมา
คืออันนั้นน่ะไม่ได้คิด
อือฮะ
ไม่ไม่ไม่ได้คิดค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเล่นเอง
อืม
อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกหนอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เล่นเองเนี่ยค่ะอืม
อืม แสดงว่าการกลับมาเล่นครั้งนี้คือแทบจะเล่นเองเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
คือมีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่ากันตนาเนี่ย ซี จี เก่งมาก เขาก็คงไปใส่ ซี จี เอา เราก็แบบไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ย ไม่ใช่อะ <laughs> ก็เล่นเองอย่างสมมติตา
อืม
มันก็จะมีการเท่าที่เห็นเงี้ยค่ะ มันก็จะมีการหยอดตาสีแดง ก็คือตอนแรกก็คิดว่าจะ ซี จี ไม่ก็คือ
อืม
เล่นเองตลอดแล้วก็ใส่ตลอดแล้วก็จริงๆมันเป็นความลำบากในการเล่นอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันหนืดแล้วยิ่งถ้าดึกมากๆตาแห้งมันจะยิ่งหนืด
เออ
แล้วเวลาที่เป็นซีนอารมณ์อะไรเงี้ยมันก็จะแอบลำบากนิดนึงแต่ว่าก็สู้ตายค่ะ
อืมอย่างเมื่อกี้บอกว่าเป็นทายาทของพี่แก้วเพราะว่าอีสานเพราะพี่แก้ว
ทุกครั้งที่เรา
เอ่อทองเนื้อเก้าอีลำยอง อีสา สุสานคนเป็น แล้วก็เปรตวัดสุทัศน์ค่ะเรื่องเปรตอืม
อ่า ทุกครั้งที่พี่นุ่นทำงานแล้วพี่นุ่นใช้จิตวิญญาณต่างๆในการเล่นจริงเองทุกอย่างเองแต่มันมันทำให้เรารู้สึก success ยังไงบ้างการทำงาน
คือจริงๆ คือเราก็อยากเป็นตัวละครในในทุกๆวินาทีที่ภาพยนตร์จะได้ออก อืม มันก็คือตัวเรา แล้วในเมื่อเรารับแสดงไม่ว่าจะบทบาทอะไรแล้วอะไรเงี้ยนุ่นก็จะทำให้เต็มที่ อืม
พี่นุ่นรู้สึกไงหลายคนคาดหวังพอเรากลับมาแสดงภาพยนตร์หลายคนก็ต้องรู้ว่านุ่นวรนุชเอาอยู่
คือคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ทุกคนพยายามถาม แต่นุ่นก็รู้สึกว่านุ่นก็ทำเต็มที่ คือนุ่นก็ไม่รู้ว่าผลตอบรับหลังจากนี้จะเป็นยังไง แต่นุ่นก็หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็เอ่ออยากให้ชอบแล้วบอกต่อนะคะ ให้กลับมาดูมันก็เป็นกำลังใจเหมือนกันค่ะ
กับนางเอกร้อยล้านเองยังคงไม่ไกลอะค่ะพี่นุ่น
อืม สาธุค่ะ
คาดคาดหวังตรงนี้บ้างไหมคะ
เออไม่ไม่ไม่รู้เรื่องตัวเลขเลยค่ะ แล้วก็ก็ขอให้คนมาดูกันเยอะๆค่ะ
อืม
อ่ะให้พี่นุ่นฝากหนังก่อนกับการกลับมาของเราพร้อมร้อยล้าน
ค่ะ ก็ก็กลับมาเอ่อกลับมาเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรอบ สิบแปด ปีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามผลงานอีกรูปแบบหนึ่งในคุณลั่นคม ผีเมียหลวงนี่แหละค่ะ ก็ใครไม่อยากโดนหลอนอะไรเงี้ยก็เป็นสามีที่น่ารักน่ารักนะคะ ค่ะ ก็ฝากติดตามสุสานคนเป็นนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
อ่ะขออนุญาต
อ่ะพี่นุ่นถามนิดนึงแฟนคลับมารอเต็มเลยกับผลงานที่เราได้เห็นกันมาเรื่อยๆตลอดสองสามเดือนเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ยากค่ะ ก็เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผ่านคืออันรายการใช่ไหมคืออัน
แต่ปลายมีนาไปที่เราถ่ายที่เราเต้นมาที่เรา
อ๋อ โอเค เป็นเป็นรายการเฉิงเฟิงค่ะ Ride the Wind สองพันยี่สิบห้า เป็นการแบบเหมือนแข่งขันรวมนักแสดงนักร้องเอ่อแล้วก็หลากหลายสาขาเลยค่ะ เข้ามาทำโชว์กันทำกลุ่มกัน แล้วก็มีการโหวตมีการให้คะแนนกันจริงๆ ยากค่ะ เพราะว่ามันภาษาจีนด้วย และหลายคนก็ พูดภาษาจีนไม่ได้ แต่ว่าเราก็สนุกแล้วก็พยายามสื่อสารซึ่งกันและกัน แล้วก็มีน้องอีถงที่แบบเป็นหัวหน้าทีมเรา แล้วเขาก็เขาเด็กที่สุด แต่เขาก็เป็นคนที่จิตใจดีน่ารักมากๆนึกว่าสิ่งสำคัญนอกจากได้ทำโชว์ได้เรียนรู้ภาษา การเต้นการร้องแล้วเนี่ยได้มิตรภาพที่ดีมากๆ แล้วก็ได้ไปเห็นการทำงานของประเทศจีน คนจีนอะไรเงี้ยทำงานกันหนักมากบางวันคือแบบตารางงานวันต่อไปมาตอนตีสี่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ อ๋อ
หรือมีบางวันเลิกตีห้าก็มีอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีเวลาในการซ้อมน้อยมาก
เอ่อเอารวมๆแล้วก็น่าจะประมาณเจ็ดวัน
ๆอ๋อ
โดยโดยประมาณนะคะเจ็ดวันค่ะ
ค่ะ
แต่หลายคนเซอร์ไพรส์มากเห็นพี่นุ่นแบบออกสเต็ปเต้น
อะไรมันคือความท้า
คือคือบางครั้งก็ก็คิดอยู่ว่าตัวเองไปทำอะไรตรงนั้น
ปกติจะเห็นรำไง
ใช่เพราะว่า เอ๊ะ แล้วเราจะจะทำยังไง เพราะว่าการสื่อสารการเรียนครูสอนเป็นภาษาจีน แต่ว่าเขาก็เตรียมล่ามให้เราก็คือล่ามก็จะคอยพูดอยู่ให้ให้ฟังอยู่ตลอด มันก็เลยเหมือนต้องสื่อสารหลายด้านอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางครั้งพออยู่ไปฟังภาษาจีนได้บ้าง เราก็จะฟังคำเอาแล้วก็อ่านรู้ว่าเขาพูดว่าอะไร
เออ
เพราะว่าล่ามก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอด มันก็เหมือนรายการที่เป็นแบบมีกล้องอยู่ตลอดเวลา ห้องนอนก็มีกล้องสักสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็แปลกดี ไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้ในอายุเท่านี้
อย่างอย่างการเต้นอะ
อย่างตอน
เออ
อย่างวันที่เราเป็นผู้ถูกเลือกครับพี่นุ่นคิดว่าอะไรมันคือความท้าทายสำหรับเราในวันนั้นที่เราโดนเลือกเพราะเราก็คือนุ่นวรนุชคนหนึ่ง
อืมคือรายการเป็นรายการเจเจียก็คือเหมือนเหมือนทุกคนจะต้องมีผลงานมาแล้ว แล้วก็อย่างคุณเย่ถงเจเจียคุณซิซิเลียนะคะเป็นนักแสดงของเอ่อฮ่องกงก็เป็นเอ่อเป็นเป็นนักแสดงที่อาวุโสที่สุด แล้วก็ดังมากๆ ซึ่งตอนนี้ก็ยังดังมากๆ คือนุ่นก็ดีใจจังเลยว่าแบบเออนักแสดงต่างชาติอะพอเวลาดังเขาก็ยังแบบมีคนชื่นชม ยังมีคนแบบเออคอยติดตามอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เห็นการทำงานหลาย ๆ ด้านของเขาอะไรเงี้ยนุ่นก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็เออเราก็ได้มองว่าคนอื่นอะที่อื่นเขาเป็นยังไง เพราะเราก็เห็นเฉพาะนักแสดงไทยอะไรเงี้ย
พอพออยู่ตรงนั้นแล้วมันกดดันตัวเรามากนะที่แบบว่า
หรือว่าอะไรที่มันกดดันสำหรับเรา
คือเวลาไปอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรต่อทำอะไรต่อ ทุกอย่างจะค่อนข้างนิ่งเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องค่อนข้างใช้สติเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าที่นั่นเองเนี่ยเวลาเรียลิตี้เองก็ต้องมีการเล่นเกม
อืม
จะโชว์เพลงอะไรก็ต้องเล่นเกมเพื่อให้ได้เกมนั้นมาอะไรเงี้ย ล่าสุดก็ไปชูตบาสเพื่อให้ได้เกมที่เราอยากได้ คือมันจะมีทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอด มันก็เหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องกังวลอยู่ตลอด คือแค่ว่าเราต้องทำอะไรต่อทำอะไรต่อ
จริงๆเรื่อง generation มันมีผลการตัดสินใจที่จะไปทำบ้างไหมพี่
อืม <laughs> คือตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะไปเหรอ ก็คือจนทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่พอดีกัน แล้วก็มันค่ะเอ่อเรื่องนี้จบพอดี แล้วมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ที่มันได้อะไรเงี้ยพอจะไปจริง ๆ เหรอ ได้ไปเหรอ
อืม
อะไรเงี้ยจนจนสุดท้ายมันมีตั๋วออกมาแล้วนะอะไรเงี้ยก็เอาโอเคไปก็ลองดูค่ะ
เออเออ พอพอได้ทำแล้วสิ่งที่ได้กลับมามันเป็นยังไงบ้างครับพี่
มันเป็นโลกใหม่อีกโลกหนึ่งที่เราไม่ไม่ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ ทางด้านของโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับเขาแล้วก็ค่อนข้างมีผลกระทบกับชีวิตของทุกคนนักแสดงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกว่ามันก็มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีควบคู่กันไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าเราเสพสื่อต่างๆที่ที่คนคอมเมนต์ถึงเราเราก็ต้องเราก็ต้องปล่อยอืมเท่านั้นนะคะ
ถือว่านี่คือการ comeback กลับสู่แดนมังกรอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งไหมครับพี่นุ่น
ก็คือเป็นแค่แค่โปรเจกต์นี้ค่ะอย่างอื่นก็ยังไม่มีค่ะติดต่อได้ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่างานงานอื่นนอกจากเมืองจีนอ่ะถ้าพูดงานงานโกอินเตอร์อย่างนี้มาเรา open เปิดรับหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่
เอ่อ ยินดีค่ะคือจริงๆนุ่นรู้สึกว่าวงการบันเทิงไทยมันก็มีอะไรเปลี่ยนมากขึ้นแล้วก็ยังมีโอกาสให้กับนักแสดงไม่ใช่แค่นุ่นนะคะน้องๆหลายคนรุ่นพี่หลายคนที่มีโอกาสได้ได้ไปทำงานนุ่นว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ตัวนุ่นเองยังรู้สึกว่านุ่นยังรักการทำงานอยู่ยังมีความสุขที่ได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคถ้าไม่ยากจนเกินไปนะ
<laughs> อย่างในรายการหลายคนจะชมว้าวเหมือนกันว่าทำไมเราสวยจัง
กล้องรัก <laughs> คนบอกแต่ว่าจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของ production เป็นการ post production ก็ต้องขอบคุณเพราะว่าทุกที่มันมีกล้องหมดอ่ะแบบบางพื้นที่มีเป็นยี่สิบสามสิบตัวอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างเยอะเขาก็จะสามารถเก็บได้ทุกมุมแล้วไม่ใช่เราคนเดียวทั้งหมดแบบสามสิบคนเกือบสามสิบคนอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเยอะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ทำให้นุ่นได้มีโอกาสได้ไปร่วมรายการดีๆแบบนั้นค่ะ
พี่นุ่นคิดว่ารายการนี้มันจะต่อยอดในอาชีพการเป็นนักแสดงเรายังไงบ้าง
ที่จริง
อืมไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวังแต่ว่าแค่เรามีโอกาสได้ไปเนี่ยมันก็โบนัสชีวิตแล้วเหมือนกันค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาสักซิงเกิลหนึ่งไหมครับกลับมาแล้วนี่
อาย
โอ้โหสลิงเลยนะมึง
<laughs> น่าจะยังนะใจไม่มี
เออไม่คิดไม่ลองสักซิงเกิลเหรอ
ไม่ได้คิดเลยค่ะยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
อืมที่ที่บ้านคอมเมนต์ว่าไงบ้างพี่ต่ออย่างนี้ว่าไงบ้างครับ
ไม่ได้คอมเมนต์อะไรเลยค่ะ
หรอไม่มีคอมเมนต์เลย
<laughs> ไม่มีไม่มีค่ะ
จริงๆกับการไปทำงานอะไรแบบนี้ค่ะมันมีการได้โอกาสหรือเสียโอกาสยังไงบ้างกับการทำงานนะพี่นุ่น
อืมถ้าเสียโอกาสก็คงจะเป็นโอกาสที่มีงานติดต่อของในไทยแล้วเราไม่ได้รับอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าในเมื่อเราเลือกจะไปตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นงานที่เราเลือกแล้วที่เราจะไปไม่ว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่านุ่นก็ขอบคุณแฟนๆชาวจีนที่ให้การสนับสนุนนุ่นมาตลอดหลายคนก็คือแบบไปรอไปรอตลอดเลิกตีสามก็ไปรอเจอกลับบ้านออกจากโรงแรมตอนตีสี่ก็มารอส่งอะไรเงี้ยเขาแบบ เขาพยายามมากจริงๆ ขอบคุณที่แบบทุ่มเทให้ความรักเราอย่างเงี้ยค่ะ
การันตีว่าต่อให้พี่นุ่นจะไม่ได้มีผลงานไปที่ทางเขามากขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ยังเหนียวแน่นกับพี่นุ่นเสมอมา
ใช่ใช่ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
โอเค ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ
ได้ ดูกันไหมอ่ะ
ดูดูดู
ดูปะ